ผบ.ค่ะรบกวนถามหน่อยเมื่อกี้ผบ.แถลงเรื่องของ การพัฒนากำลังรบของกองทัพอากาศ แต่ว่าทุกครั้งกองทัพอากาศเวลาจะซื้อเครื่องบินอ่ะมันใช้งบประมาณเยอะ ตรงนี้ต้องเตรียมทำความเข้าใจหรือว่ามีแผนยังไงที่ทำให้ประชาชนให้การสนับสนุนคะ
ก็ขอบคุณนะครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามคลาสสิกและอมตะนะครับ คือกองทัพอากาศเองก็มีบทบาทมีหน้าที่นะครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญในการเตรียมกำลังนะครับเราใช้กำลังในการป้องกันประเทศ ซึ่งการเตรียมกำลังมีความจำเป็นจะต้องจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพอากาศก็จัดหา มาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับที่สำคัญคือกำลังรบในส่วนของเครื่องบินรบ นะครับเราจัดหามานานมากนะครับแล้วก็ แนวโน้มที่จะ ปลดประจำการเนี่ยเราได้คาดการเอาไว้นะครับว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับโดยเฉพาะประมาณตั้งแต่ปี 2571 เป็นต้นไปนะครับเราจะทยอยปลดประจำการ F16 อีกหนึ่งฝูงบิน จึงจำเป็นจะต้องมีการเตรียมการในการจัดหา มาทดแทนนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อห่วงใยก็คือว่าอากาศยานเนี่ยปัจจุบันนี้มีราคาสูงมาก นะครับสูงแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆด้วยขีดความสามารถแต่ข้อดีอย่างหนึ่งณปัจจุบันนี้เราไม่จำเป็นต้องมีอากาศยานเนี่ยเต็มฝูงบินรบเหมือนในอดีต ถ้าเกิดเครื่องบินรบ1ฝูงในอดีต18เครื่องณปัจจุบันเราอาจจะลดจำนวนลงเหลือสัก12เครื่องได้โดยเอาประสิทธิภาพมาทดแทนนะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อครั้งเดียว12เครื่อง มีการทยอยจัดหานะครับซึ่งผมมองว่านโยบายของรัฐบาลเองไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านได้พูดถึงเรื่องของการ offset การค้าระหว่างถ้าเราไปซื้อเขาเขาต้องมาซื้อเราอันนี้เราก็จะบรรจุอยู่ในเป็นแนวทางและเป็นนโยบายเราคิดว่าน่าจะเป็นการ ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนได้นะครับ
ครับท่านอื่นครับ
ผบ.ค่ะ แต่ปีนี้ค่ะงบประมาณดูเหมือนว่าทางรัฐบาลเขาอยากให้ชะลอการจัดหายุทโธปกรณ์ไปก่อนไอ้งบส่วนนี้เราจะเอาไปทำในส่วนไหนเพิ่มเติมแทนนะคะแล้วเราจะชี้แจงบางอย่างที่ต้องจำเป็นต้องซื้อจริงๆเราจะชี้แจงกับรัฐบาลยังไงบ้างคะ
ครับก็ผมก็ได้พูดคุยนะครับกับทาง รัฐบาลทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีความเข้าใจสภาพการเงินของประเทศที่จำเป็นจะต้องนำงบประมาณไปช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆก่อน แต่ในส่วนของกองทัพอากาศนะครับเราก็มีการปรับระยะเวลาในการจัดซื้อจัดหาออกไปแต่ต้องยืนยันว่ามีความจำเป็นปีนี้เราไม่ได้ซื้ออาวุธนะครับแต่เราจะ ของบประมาณในการซ่อมบำรุงนะครับซ่อมบำรุงเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นซ่อมเครื่องบิน 430 ซ่อมเครื่องยนต์ให้ปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความประหยัดมากขึ้นครับซ่อมเครื่องบิน Airbus 340 การจัดหาเครื่องยนต์มาเพิ่มเติมเพราะว่าเครื่องยนต์ ที่ใช้อยู่ใกล้จะหมดอายุนะครับรอบไซเคิลของเครื่องยนต์ใกล้จะหมดอายุ จะ ของงบประมาณในการซ่อมฐานล้อของ Airbus 340 เพื่อเมื่อครบอายุการใช้งานจำเป็นต้องซ่อมใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการซ่อมบำรุงเป็นหลัก อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการ ช่วยเหลือประชาชน การปรับปรุงเครื่องบิน VT67 นะครับที่สามารถบรรทุกน้ำดับไฟป่าหรือบรรทุกสารต่างๆได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องนี้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งที่จะขอไปก็คือเรื่องของความปลอดภัยของนักบินเอง การจัดหาการขอซื้อ ชุดจุดระเบิดชนวนระเบิดสำหรับเก้าอี้ดีดของนักบินเมื่อมีปัญหานักบินต้องดีดตัวขึ้นมาแล้วต้องทำงานได้อย่างปลอดภัยนี่ก็ครบอายุเราก็จำเป็นต้องจัดหาครับ
ผบ.คะรบกวนถามเพิ่มเติมว่าถ้าในกรณีที่เราจะซื้อทีละ4เครื่องหมายถึงว่าฝูงบินใหม่เนี่ยนะคะ4เครื่อง4เครื่องเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยF16 ซึ่งจะปลดประจำการ 71 ถึง 75 ถ้ามันมีอุบัติเหตุอะไรเช่นเราต้องยืดอายุการใช้งานหรือว่าเงินอาจจะไม่พอนี่มีแผนรองรับไหมว่าคือเครื่อง F16 เนี่ยคือยืดอายุต่อไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันนานแล้ว
คือการยืดอายุต่อเนี่ยผมคงบอกว่า
ไม่คุ้มค่า
ไม่ยืดไม่ได้คงพูดไม่ได้นะครับแต่ว่าการยืดอายุเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือการซ่อมบำรุงที่มีราคาสูง คำว่า aging aircraft เนี่ยราคาของอะไหล่ ที่สำหรับสนับสนุนด้านการบินจะมีราคาที่สูงขึ้นมากจากปัจจุบันถ้าเกิดว่า1ชั่วโมงบินแสนกว่าบาทนะครับณวันนั้นอาจจะขึ้นถึงหลัก800,000 900,000หรือถึง1ล้านบาทต่อ1เที่ยวบิน เพราะว่าเราไม่สามารถจัดหาอะไรมาสนับสนุนได้ต้องมีการ จ้างทำเป็นพิเศษนะครับเพราะโรงงานที่จะผลิตอาวุธ หรือผลิตอะไรให้เราเนี่ยคงไม่เก็บ เฉพาะให้เราไว้ประเทศเดียวนะครับจะต้องถ้าเป็นแมสเนี่ยจะถูกแต่ถ้าเป็นต่างหากส่วนตัวเนี่ยจะของแพงนะครับเหมือนซื้อปลีกกับซื้อส่งประมาณนี้
อยากให้ผบ.อธิบายนิดนึงค่ะว่าถ้าเราในกรณีที่ว่าเราเหลือ Gripen ที่กองบิน7 1ฝูงบินอย่างเงี้ยแล้วต้องดูแลทั่วประเทศเนี่ยมันไม่เพียงพอถ้ากรณีว่ากองบิน1เราหมดอายุหมายถึงว่า F16 หมดอายุค่ะ
คือ Gripen จะมีความโดดเด่นนะครับที่เราใช้งานอยู่ที่ภาคใต้แล้วก็เป็นเครื่องบินที่ มีเขาเรียกว่า ความพร้อมรบ ได้ตามมาตรฐานสูง ในส่วนที่ภาคใต้นะครับภาคเหนือ ก็เราดูภาคใต้ทะเลอันดามันแล้วอ่าวไทยของ Gripen นะครับในส่วนของภาคเหนือเรามี F16 ที่กองบิน4ฝูงบิน403ดูภาคเหนือและภาคตะวันตกนะครับในภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรามี F16 ที่กองบิน1ก็ลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่า เรามีแค่ Gripen ฝูงเดียวจะต้องบินทั่วประเทศนะครับ1ความล่าช้า แล้วก็จำนวนเราก็ไม่ได้มีมากนะครับเรามีจำนวนหนึ่ง ก็ถือว่าการปกป้องอธิปไตยน่านฟ้าได้ระดับหนึ่งแต่ไม่สามารถทำให้เรามีความมั่นใจได้ว่าจะคุ้มครองทุกอย่างได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพจริงๆ
ครับท่านต่อไปครับ